ลักษณะของผู้ที่มี mindset ที่ดี ข้อที่ 1 พวกเขาจะไม่จำกัดตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรัก คุณจะต้องไปได้ไกลกว่านี้ อย่ามีคำว่าแต่มาจำกัดศักยภาพของคุณหรือคุณค่าของคุณ เชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรกับความฝันเหล่านั้น ไม่ว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน กล้าทะลุเพดานคำว่าจำกัดในศักยภาพของคุณนั่นเอง เช่น คุณอยากจะเป็นอะไรในอาชีพ หรือคุณอยากจะมีแฟนลักษณะแบบไหน คุณต้องกล้าตั้งสเปคหรือว่าคุณอยากแต่งงานหรืออยากรวย ห้ามมีคำว่าแต่เด็ดขาด ข้อ 2 จะต้องยินดีที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเองในทุกๆด้านที่คุณสามารถทำได้ เช่น คุณต้องการที่จะเก่งหรือฉลาดแต่ทำยังไงให้คุณฉลาดขึ้น ต้องอ่านหนังสือ ต้องติดตามเคล็ดลับดีๆ อย่ามีคำว่าฉันรู้แล้ว เพราะคำว่าฉันรู้แล้วเนี่ยจะจำกัดศักยภาพของเราทำให้เราเนี่ยมีอีโก้ และไม่อยากเรียนรู้เพิ่มเติม ข้อที่ 3 ก็ฉันจะไม่เก็บคนที่เป็นพิษเอาไว้ในชีวิตเด็ดขาดหรือ toxic people ใครที่ทำให้คุณเสียเวลาในชีวิต ทำให้ชีวิตคุณไม่เจริญเติบโตก้าวหน้า คุณกล้าตัดเขาออกไปในทันที เพราะมันไม่ทำให้คุณเจริญเติบโตบุคคลที่เราอยู่ใกล้ชิด คนที่เรารู้จัก เราจะกลายเป็นค่าเฉลี่ยของพวกเขา จะซึมซับบุคลิกจากพวกเขากลายเป็นคนที่เหมือนกันนั่นเองนั้นเราจะดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามาสู่ชีวิตเราด้วย อย่ากลัวว่าจะไม่มีใครคบ อย่ากลัวว่าใครจะคิดว่าคุณหัวสูง อย่ากลัวว่าการยกระดับชีวิตจะทำให้คนหมั่นไส้ อย่าเอาชีวิตทั้งชีวิตไปแลกกับการที่คุณกลัวสูญเสีย เพื่อนและคนอื่นๆ ที่มันไม่ใช่สำหรับตัวคุณไป ใครที่ไม่ทำให้ชีวิตเราพัฒนาขึ้น เราไม่ควรเก็บไว้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแฟนที่เป็นพิษ คุณสามารถเลือกชีวิตของคุณเองได้ ข้อที่ 4 คุณอนุญาตให้ตัวคุณมั่งคั่ง หรือร่ำรวยขึ้นเพื่อที่จะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้นะจงรวย อย่าคิดว่าถ้าคุณรวยแล้วเงินที่คุณหามาได้ด้วยความยากลำบากนั้น ทำไมคุณจะต้องแบ่งใครด้วยคำพูดเหล่านี้คือคำพูดของคนที่เห็นแก่ตัว ข้อ 5 ก็คุณต้องคิดเสมอว่าคุณเป็นที่รักของคนอื่น ทุกที่ที่คุณไป คุณแผ่อิทธิพลที่ทรงค่าในตัวคุณ ทุกที่ที่คุณย่างกราย ตัดนิสัยความแข็งกระด้างออกไป จงอ่อนน้อมถ่อมตัวให้ผู้อื่นรักคือเสน่ห์ที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจา การให้เกียรติ การแต่งตัว บุคลิกของคุณจะสื่อออกไปว่าคุณเป็นคนแบบไหนด้วยนี่คือลักษณะของผู้มี mindset ที่ดี